บัดนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบ ข้าพเจ้านางสาวสวรส ภักดิ์ฉัตรทัน ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปะรินิพพุโต คุเณหิ ธะระมาโน ทานิ ปารมีหิจะ ทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สะระณัง คะโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จะรามิ โสตถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคคะทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะริกเขวิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโญญาณยุตตคุณโยคะวสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอติทุฏฐสัตถัง วิญญูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทัญจุปลัพพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธูหิ อัตถะกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิ สะระณัง คะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตะนัง สะระณัง คะตัมหะ รัตตินทิวัง ขะนะเนสุ นะมัสสะมานา ปูเชมะจาปิ สะสะตัง สุปะสันนะจิตตา ตัตถานุปาริจะริยา สะทาระตาจะ ปุญเญนะ ตัตถะ สุกะเตนะ สุขี ภะเวมุ เตเชนะ ตัสสะจะ สะทาปิ สุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปะมาณภูโต โลกุตตะราภิสะมะโย นิยะโต สุโพชฌัง ตัสโสปะนิสสยะจะยายะ อะยัมปิโหตุ วัตถุตะเย ปะริจิโต สุปะสาทะกาโร แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะลาปะกัตโถ สามังวะพุทโธสุคะโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชะนะตังวิเนยยัง พุทธังวะรันตังศิรสานะมามิ โลกัสสะนาถัญจะวินายะกัญจะ ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สัพพันตะรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารี สาตาวะโหสันติกะโรสุจินโน ธัมมังวะรันตังศิรสานะมามิ โมหัปปทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเจตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกะโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะระตนะตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัททวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติกะปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหรติ กะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตะระหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตสังฆันติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมฌา เต จะรันติ สุทาวิมลา จักขุมัตตา สุทันตา สุสุนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เยเกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถา ภุมมา ตะทัสสิตา เย สิตา คิริขะภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปปะสันนะมะนาวิลา ภีโย ปัญจะสะเต ยะตะวา วะเน กาปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อะเปเก สะตะมัทธักขุง สะหัสสัง อะถะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธัสสุง อะเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสา สัพพาภูตา อะหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อะภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คิลาหิ อะนุปุพพะโส สัตตะสะหัสสาวะ ยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชัสสะหัสสา เหมะวัตตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิรา ติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสสามิตตา ปัญจะสตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภีโยนัง สัตตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปัสสะติ กุมภีโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสติ คันธัพพานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหาโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหาโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหาโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหาโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทัทธัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสฏโฐจะกินนุคันธุนิคันธุจะ ปานาโทโอปะมัญโญจะเทวะสูโตจะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมภะรูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อะถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชฌกา กัมพะรัสสะตะรา อากูปายาคาสหญาติภิ ยามุนา ธตรัฏฐาจา อาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพาทิชา ปักขิ วิสุทธจักขู เวหายะสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปะวะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวะชิระหัตเถนะ สะมุทัง อะสุราสิตา ภาตะโร วาสะวัสเสเต อิทธิมันโต ยะสัสสิโน กาละกัญชา มหาภิสมา อสุราธานะเวคัสสา เวปะจิตติ สุจิตติจะ ปะหาราโทนะมูจีสหะ สาตัญจะ พะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามะกา สันไนหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททะมุปาคะมุง สะมะโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อาโปจะเทวา ปะฐวีจะ เตโชวาโยตถาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสะสาสหะ เมตตากะรุณาคายิกา อากูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวณฑูจะเทวา สะหะลีจะ อาสมาจะ ทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทะมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยะมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อากูมันทะวะลาหะกา วะสูนังวาสะโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคูสหาภูเทวา ชะละมักขิสิขาริวะ อาริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพะนิภาสิโน วะรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเรยะรุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มะนุสุตตะมา ขิทธาปะทุสิกา อาคูอาคูมะโนปะทุสิกา อาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหา อะรุณา อากูเวขะณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อากูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหะระคัจฉา มิสสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโน โยทิสา อภิวัสสติ ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัฏฐกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกา รามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อากู อัฏฐากูปารนิมิตา ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เยจัญเย สะทิสาสหะ ปาวุฏฐชาติมะขีลัง โอฆะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุพรัมมา ปะระมัตโตจะ ปุตตะอิทธิมะโตสหะ สานังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสะมิติงวะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปาปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยะสัสสิโส ทัสเสถะอิสสราอากู ปัจเจกะวาสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธัตถะราเคนะ พันธมัตถุโว สะมันตาปะริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณหาเสนังอเปสยิ ปาณินาตระมาหัจจะ สรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอะสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปิอิญชะยุง สัพเพวิชิตะสังคามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ